ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเสื้อ
りく、ここだよ。ここ、ここ。あっち？
ฮะ
頑張れ。あれ？よ、あれ？ママが踏んでた。
ใส่แขนที่ใส่แขนใช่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 เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเข้าแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
うん。
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ใช่
あれ？
<laughs> อะไรอะไร
違う違う。いいよ。
เออปล่อยน้องก่อนปล่อยน้องก่อนลูกปล่อยน้องก่อนน้องอยากทำ
そこそこ。
เจอแล้วเจอแล้ว
そう、
ใส่เลยใส่เลย
中中。やった
อุ๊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 
ー。
ว้าเก่งจังเลย
後ろ後ろ。
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งให้พี่ไอช่วยจับ
りく。
นี่ตรงนี้ ให้ ใช่ใช่ใช่ เขาไหม น่ารักเธออย่าเพิ่งติดกระดุม <laughs> เธออย่าเพิ่งติดกระดุมเธอใส่แขนอีกข้างหนึ่งก่อนแล้วกัน
りく、ね、ここ。
นี่อีกข้างหนึ่งก่อน เย่
ボタン。
ดูสิเขาจะติดยังไง
違う違う。
เอาบนสุดติดกับล่างสุด
りく、ここ、ここ。ね。開けて。はい。
น่าตั้งใจ ติดไหม ทำไมไม่เข้านะ รูมันก็เล็กเอา บิดแล้วก็ไม่เข้ามันทำไมเอ้าไม่ติด เจอรูแล้วเอ้าผิดข้าง ไอ้กระดูกเอ๊ะแต่กดไม่ติดกดไม่ติดนี่แน่กดเข้าไปเลย กดเข้าไปติดไหมเอาดิ <laughs> เอ้า
えよって。
ฮะ
えよって。りく、間に開ける。ちょっと上難しそうだから。こ
อืม
う。あ、違う違う。ここ、ここ。プチ。頑張れー。
<laughs> อืม
いや、違う違う。
<laughs>
あ、
อ่ะ
ブーブー。
บูบูสิ
リコリコ。ここ。はい。入れて。頑張れ。違う違う。うん。してあげようか。うん。
<laughs> พี่อาใจดีจุงเบย
一つ、頑張れ。しゃがんでる、しゃがんでる、しゃが
อ๋อ
んでる。
เจอไหม
ここ、ここ。うん。入れる。頑張れ。はい。
นิ้วตัวเองเข้ามาแทน เย้ น่ารักอ่ะน่า
よくできたね。タッチ。
เย้ ขอบคุณครับพี่อายังอ่ะ
あった。
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ね。